เครื่องบินขับไล่ Fighter Jet หกร้อยหกสิบหก คือหนึ่งในตำนานที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโลกการทหารยุคใหม่ แม้ว่าจะเป็นโครงการที่ยังคงเต็มไปด้วยความลึกลับ แต่ชื่อของมันกลับถูกกล่าวถึงอย่างต่อเนื่องในหมู่นักวิเคราะห์และผู้ที่สนใจด้านการบินรบ Fighter Jet หกร้อยหกสิบหก ถูกออกแบบให้เป็นสัญลักษณ์ของความล้ำสมัยในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วอำนาจการยิงการพรางตัวและระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ก้าวหน้ากว่าทุกสิ่งที่เคยปรากฏมาก่อน ความฝันของกองทัพหลายประเทศ คือการได้ครอบครองเครื่องบินที่สามารถสร้างความได้เปรียบเหนือคู่ต่อสู้ได้อย่างเด็ดขาด และ Fighter Jet หกร้อยหกสิบหก ก็คือความฝันที่ถูกทำให้กลายเป็นจริงในระดับแนวคิด จุดเด่นที่ทำให้ Fighter Jet หกร้อยหกสิบหก แตกต่างคือเทคโนโลยีการบินที่ผสมผสานทั้งแนวคิดเครื่องบินขับไล่ล่องหน เครื่องบินรบความเร็วเหนือเสียง และระบบอากาศยานไร้คนขับในบางภารกิจเข้าไว้ด้วยกัน ตัวเครื่องถูกออกแบบด้วยโครงสร้างที่มีมุมโค้งและการใช้วัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์ขั้นสูง ทำให้มีน้ำหนักเบาแต่ทนทานต่อแรงกดดันขณะบินด้วยความเร็วสูง สามารถเร่งทะยานทะลุแมคสามได้อย่างต่อเนื่องโดยยังคงรักษาการควบคุมที่มั่นคง นักบินที่ได้ขึ้นบินจึงรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในอนาคตที่ถูกดึงมาอยู่ในปัจจุบัน ห้องนักบินของ Fighter Jet หกร้อยหกสิบหก ถูกสร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีที่ใกล้เคียงกับยานอวกาศ หน้าจอสัมผัส สามร้อยหกสิบ องศาแสดงผลข้อมูลแบบเสมือนจริงผ่านระบบ วี อาร์ และ เอ อาร์ ทำให้การตัดสินใจในสนามรบรวดเร็วและแม่นยำกว่าที่เคย การสื่อสารเชื่อมต่อกับดาวเทียมวงโคจรต่ำ ทำให้นักบินมองเห็นภาพสนามรบทั้งหมดในแบบเรียลไทม์ สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวของศัตรูได้แม้จะอยู่ห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตร Fighter Jet หกร้อยหกสิบหก ยังมีอาวุธที่ถูกออกแบบให้ล้ำสมัยเกินกว่าคู่แข่ง ทั้งขีปนาวุธอัจฉริยะที่ใช้ระบบ เอ ไอ คำนวณเส้นทางการบินและเปลี่ยนเป้าหมายได้ระหว่างกลางอากาศ ปืนกลพลังงานสูงที่สามารถเจาะเกราะได้แม้แต่เครื่องบินขับไล่รุ่นล่าสุด และยังมีระบบอาวุธเลเซอร์ที่ใช้สำหรับการป้องกันการโจมตีจากขีปนาวุธหรือโดรนที่เข้ามาใกล้ ทุกสิ่งทุกอย่างใน Fighter Jet หกร้อยหกสิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อให้มันไม่ใช่แค่เครื่องบินรบ แต่คือแพลตฟอร์มแห่งอนาคต ความน่าสนใจอีกอย่างคือโหมดการทำงาน สอง แบบ โหมดแรกคือการบังคับโดยนักบินปกติที่นั่งอยู่ในห้องนักบิน และอีกโหมดคือการควบคุมแบบไร้คนขับ ซึ่งสามารถสั่งการจากศูนย์บัญชาการบนพื้นดินได้ ทำให้ Fighter Jet หกร้อยหกสิบหก เป็นเหมือนเครื่องบินสองยุคในร่างเดียว ทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงต่อชีวิตนักบินในภารกิจที่อันตรายเกินไป นอกจากนี้ Fighter Jet หกร้อยหกสิบหก ยังมีระบบการพรางตัวที่ก้าวล้ำไปอีกขั้น เทคโนโลยี Adaptive Camouflage หรือการพรางตัวแบบเปลี่ยนสีพื้นผิว ทำให้เครื่องบินสามารถกลมกลืนไปกับท้องฟ้าได้เกือบสมบูรณ์ ไม่ว่าจะบินในตอนกลางวันหรือกลางคืน ศัตรูก็แทบไม่สามารถตรวจจับได้ด้วยเรดาร์ทั่วไป การผสมผสานระหว่างความเร็วและความล่องหนเช่นนี้ ทำให้มันถูกเรียกว่า เงามัจจุราชบนท้องฟ้า ในด้านพลังงาน Fighter Jet หกร้อยหกสิบหก ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดที่พัฒนาขึ้นใหม่ ผสมผสานระหว่างพลังงานเชื้อเพลิงเจ็ตขั้นสูงและระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ทำให้ลดการใช้เชื้อเพลิงลงแต่ยังคงประสิทธิภาพสูงสุด การออกแบบนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้เครื่องบินมีรัศมีปฏิบัติการที่กว้างขึ้น แต่ยังช่วยให้เสียงเครื่องยนต์เบาลงอย่างมาก ศัตรูจึงแทบไม่ได้ยินเสียงแม้ว่า Fighter Jet หกร้อยหกสิบหก จะบินอยู่เหนือศีรษะ Fighter Jet หกร้อยหกสิบหก ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพียงเพื่อการรบในอากาศเท่านั้น แต่ยังสามารถทำภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน สนับสนุนการรบพิเศษและแม้กระทั่งการสอดแนมเชิงลึก ด้วยระบบกล้องความละเอียดสูงและเซ็นเซอร์ที่สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวของยานพาหนะหรือทหารศัตรูได้ แม้ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยการรบกวนสัญญาณ สิ่งเหล่านี้ทำให้ Fighter Jet หกร้อยหกสิบหก เป็นเครื่องมือที่กองทัพใดก็ตามต้องการ หลายคนอาจสงสัยว่าเหตุใด Fighter Jet หกร้อยหกสิบหก ถึงถูกตั้งชื่อด้วยตัวเลขที่ดูเหนือธรรมชาติ ความจริงแล้วตัวเลข หกหกหก ถูกใช้เพื่อสื่อถึงพลังที่ยากจะต้านทานและความน่าเกรงขาม มันคือสัญลักษณ์แห่ง สุดขีด ทั้งในด้านเทคโนโลยีและพลังการทำลายล้าง นักวิเคราะห์บางคนถึงขั้นกล่าวว่า หาก Fighter Jet หกร้อยหกสิบหก ถูกผลิตจริงในอนาคตมันอาจจะทำให้สมดุลทางทหารของโลกเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง เมื่อมองไปที่ภาพรวม Fighter Jet หกร้อยหกสิบหก ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่มันคือการผสมผสานของวิทยาการขั้นสูงที่สุดในปัจจุบันและแนวคิดในอนาคต ทุกองค์ประกอบถูกออกแบบเพื่อให้พร้อมรับมือกับสงครามรูปแบบใหม่ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี มันคือเครื่องบินที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อแข่งขันกับใคร แต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ไม่มีใครสามารถแข่งขันได้ แม้ว่าในปัจจุบัน Fighter Jet หกร้อยหกสิบหก จะยังคงเป็นโครงการลับที่ถูกพูดถึงในวงจำกัด แต่ชื่อของมันได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับวงการทหารและอุตสาหกรรมการบินทั่วโลก หลายประเทศเริ่มพยายามพัฒนาเทคโนโลยีที่ใกล้เคียงกัน ทั้งในด้านระบบ เอ ไอ อาวุธเลเซอร์ และการพรางตัวขั้นสูงความจริงที่น่าสนใจ คือแม้จะยังไม่มีใครยืนยันได้ว่า Fighter Jet หกร้อยหกสิบหก ถูกสร้างขึ้นแล้วหรือยังแต่เพียงแค่แนวคิดของมันก็เพียงพอที่จะทำให้ทุกสายตาจับจ้องอยู่บนท้องฟ้าในอนาคต สุดท้าย Fighter Jet หกร้อยหกสิบหก คือภาพสะท้อนของความฝันที่ไม่มีวันสิ้นสุดของมนุษยชาติในการสร้างเครื่องบินขับไล่ที่สมบูรณ์แบบ มันคือความทะเยอทะยานที่จะก้าวข้ามทุกข้อจำกัดและสร้างตำนานใหม่ในประวัติศาสตร์การบินรบ โลกกำลังรอวันที่ Fighter Jet หกร้อยหกสิบหก จะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าและเมื่อวันนั้นมาถึงมันอาจเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับสงครามทางอากาศไปตลอดกาล